สวัสดีค่ะ ผู้สาวไทพวน มื้อนี้มาเก็บยางเนาะจ้ะ ยามมื้อคืน แสงไฟ หลายแสง กำลังใกล้สิแจ้งแล้วจ้ะ สิเจ้า หลายแสงซ่อยกัน วิถีชีวิตเนาะในแต่ละมื้อ คือมืดแท้บาด เปิดไฟก่อนเนาะ ค่อยเห็นหุ่งเนาะจ้ะ ส่วนทางนั้นรถไถก็พวมมา ว่านั่งเซาเมื่อย เมื่อยขาติเอื้อย <laughs> ปวดขาว่าเก็บมาแต่มื้อวานนี่แหละ <laughs> เก็บใส่คุแล้วก็เขาก็มาใส่รถอีแตนเนาะ แล้วก็ยัด รอไปเข้าลานเนาะ
ตอนนี้กำลังเก็บขี้ยางเด้อบ่
ร่วมด้วยช่วยกัน เอารถเข็นมาสิ เอารถเข็นน้อยยู้ หรือรถยู้ไปสิ เพราะว่ามันต้องยู้ นี่คือเก็บสุดแถวแล้วเนาะ หยิบไปใส่รถ รถอีแตน นี่ก็เป็นแผนกยัด ยัดใส่ถุง ป๊าด บ่แม่น 100 โลขึ้นติ นี่วิถีของชาวสวนยางเนาะ อันนี้เขามาเก็บยางถ้วย ยางก้อนนะ เอาเข้าลานนอนคืน ทางนั้นเพิ่นก็เก็บอยู่พู้น ตอนนี้เก็บใกล้จิแล้วละ ยางก็ออกดีได้หลายอยู่สุเจ้า แต่ว่าหากราคาบ่ปานใดเว้ย เบิ่ง มีแต่ก้อนใหญ่ ได้จักถุงละ ได้สี่ ได้ก็เอาเนาะ นี่คืออาชีพของเรา